กลุ่มเอทิสโดยส่วนมากพวกเขาเชื่อในวิทยาศาสตร์ ข้อพิสูจน์ทั้งหมดนี้อาจไม่ได้ทำให้พวกเขาพึงพอใจได้ทั้งหมด กลุ่มเอทิสโดยส่วนมาก พวกเขากล่าวว่าวิทยาศาสตร์คือตัวชี้วัดความจริง พวกเขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งสูงสุด ดังนั้นลองมาพิสูจน์แก่กลุ่มเอทิสด้วยเกี่ยวกับการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าผมรู้ว่าเอทิสคนหนึ่งเชื่อถือในวิทยาศาสตร์เท่านั้น หลังจากที่ผมได้กล่าวแสดงความยินดีแก่เขาแล้ว ผมจะถามคำถามง่ายๆแก่เขาคำถามหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งไม่เคยมีใครเห็นมันมาก่อน และถ้าอุปกรณ์ชิ้นนั้นถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าคุณ คำถามมีอยู่ว่า ใครคือคนแรกที่สามารถบอกคุณได้ว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้มีกลไกการทำงานอย่างไร เอทิสคนนั้น เขาจะกล่าวหลังจากที่ได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งว่า